You are hearing what we share on Soundmary Book TU.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านกำลังรับฟัง Soundmary Book TU กับหัวข้อประจำเดือนธันวาคม Trip to the Moon ใน EP ที่ 194 นี้นะคะ จะพาทุกท่านเดินทางไปพร้อมกับ The Boundless ชื่อของรถจักรไอน้ำที่ยาวที่สุดในโลก ในยุคสมัยหนึ่ง มีตู้ถึง 987 ตู้ ที่หัวรถไฟก็จะสามารถฉุดลากไปตามรางได้ ระยะทางจากหัวขบวนไปท้ายขบวนไม่ต่ำกว่า 7 ไมล์ ด้วยเครื่องจักรที่ทรงพลังที่สุดในโลกค่ะ หากเอาเชือกไปล่ามดวงจันทร์ได้ หัวรถจักรนี้อาจฉุดให้หลุดจากวงโคจรได้เลยทีเดียวนะคะ และนี่คือคำกล่าวของเจมส์เอเวอเรสต์หนึ่งในผู้ก่อสร้างรถไฟนี้ขึ้นมาค่ะ หนังสือเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของเด็กชายนามว่าวิลเอเวอเรสต์ผู้หลงใหลในการวาดภาพเป็นชีวิตจิตใจ แต่พ่อผู้ที่เขาเคารพอย่างสุดหัวใจกลับไม่สนับสนุนให้เรียนต่อในด้านนี้ซะอย่างนั้นค่ะ ขณะที่วิวกำลังโดยสาร The Boundless เพื่อเดินทางไปพบพ่อที่ต้องไปทำงานที่ต่างเมืองถึง 3 ปี เขาเดินทางไปพร้อมๆกับคณะละครสัตว์ชื่อดัง ซึ่งมีเป้าหมายในการเล่นละครสัตว์ข้ามทวีป รถไฟกำลังจะมุ่งหน้าไปยังเมืองไลออนเกต เขาก็มีโอกาสได้รู้จักกับเด็กผู้หญิงปริศนาคนหนึ่ง ผ่านภาพวาดของเขาที่สะดุดตาเธอเข้าอย่างจัง ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกันผ่านการคุยกันเรื่องภาพสถานที่ต่างๆ ที่วิวรังสรรค์ขึ้นมาจากปลายดินสอของเขา และตอนนั้นเองค่ะ เขาได้รู้ว่าเธอคือนักไต่ลวดฉายา หนูน้อยมหัศจรรย์ที่สังกัดณคณะละครสัตว์นั่นเองค่ะ วิวจำได้ว่าตัวเองตอนเด็กกว่านี้ เขาตื่นเต้นแค่ไหนกับการเฝ้ามองดูโชว์อันแสนตื่นเต้นแล้วก็น่าหวาดเสียวขนาดนั้น จะรู้ได้อย่างไรว่านักแสดงจะทรงตัวอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่ ถ้าตกลงมาแล้วจะเป็นอย่างไร ถึงแม้ว่าปัจจุบันก็ยังตื่นเต้นอยู่ก็เถอะ วิวตัดสินใจนะคะ เปิดเผยความลับของตัวเองโดยการโชว์เขี้ยวของเจ้าซาสควาตตัวผู้สัตว์ในตำนานที่แสนจะดุร้าย ตัวของมันใหญ่แล้วก็มีขนเป็นสีน้ำตาล พ่อของเขานะคะส่งมาให้ครั้งที่ยังทำงานอยู่กับบริษัทสร้างทางรถไฟ แน่นอนว่าจดหมายที่แนบมาด้วยนะคะ ก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่น่าตื่นเต้นเต็มไปหมด เขาจึงเก็บความทรงจำเหล่านั้นนะคะ ของพ่อเอาไว้ผ่านภาพวาดเหล่านี้ค่ะ แต่แล้วนะคะ เธอกลับหายตัวไป เด็กหญิงที่ยังไม่ทันได้ถามชื่อหายไปพร้อมกับเขี้ยวของสัตว์ประหลาดที่เขาเพิ่งเอาออกมาอวดเธอแค่ครู่เดียวเท่านั้นค่ะ จากนั้นยังไม่พอนะคะ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดให้หิมะถล่ม และยังได้เจอกับเจ้าสัตว์ประหลาดซัสควาตตัวจริงเสียงจริงที่กำลังไล่ตามรถไฟขบวนนี้อีกต่างหาก วิวจะได้เจอกับพ่อหรือไม่ อะไรจะรอเขาอยู่ เรื่องราวของการผจญภัยของวิว การเดินทางไปพบพ่อที่จากกันแสนนาน การตามหาเด็กผู้หญิงปริศนา ความลับของคณะละครสัตว์ ความฝันและอนาคตที่วิวเอเวอเรสต์ต้องการเดินทางไปยังจุดๆนั้น จะพาให้เขาได้พบเจอกับอะไรบ้าง ติดตามได้ใน The Boundless พร้อมกับมิตรภาพ ความรัก และความกล้าหาญที่แสนจะอิ่มเอมใจเล่มนี้ได้เลยค่ะ นิยายเล่มนี้นะคะไม่ได้หนามาก แต่ตัวอักษรจะมีขนาดค่อนข้างเล็กค่ะ เลยทำให้เนื้อเรื่องมีความยาวจุใจกว่าที่คิดมากๆเลย เรื่องนี้นะคะจะเน้นไปทางแฟนตาซีผสมกับการผจญภัยแล้วก็การต่อสู้ แล้วก็ยังมีกลิ่นอายการสืบสวนสอบสวนเบาๆผ่านตัวละครเด็กผู้ชาย ที่มีความหวังแล้วก็ความฝันค่ะ เหมาะกับผู้ที่รักการผจญภัยผ่านตัวอักษร โดยเฉพาะคนที่ชอบอ่านการบรรยายการเคลื่อนไหว การต่อสู้ของตัวละครมากๆเลยนะคะ แนะนำให้ลองอ่านเล่มนี้เลยค่ะ ครบรสจริงๆ สำหรับชื่อหนังสือนะคะ The Boundless เลขหมู่ นว ออ่าง 533 บใบไม้ 65 ออ่าง 64 2566 เขียนโดย Kenneth Oppel แปลโดยคุณอายุรี ชีวรุโณทัย มีให้บริการแล้วที่หอสมุดป่วยอึงภากรศูนย์รังสิตค่ะ สำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส สวัสดีค่ะ